โอลาฟ เคิร์นซึ่งเขาเป็นวิศวกรในสหรัฐอเมริกาได้มีการสร้างหุ่นยนต์เล่นกีตาร์แบบ DIY โดยหุ่นยนต์ดังกล่าวนั้นสามารถเล่นโน้ตยากๆได้อย่างสบายซึ่งเขาได้รับแรงบันดาลใจจากการดูการแสดงสดดนตรีเมื่อปี สองพันเจ็ด และก็มีการพบว่าการเล่นกีตาร์ของนักดนตรีนั้นเก่งและเท่มากมันได้จังหวะและตำแหน่งที่แม่นยำราวกับว่าเป็นหุ่นยนต์และคำว่าหุ่นยนต์เลยทำให้เขาคิดได้ว่าเขาควรสร้างหุ่นยนต์เพื่อช่วยเล่นกีตาร์ให้ได้แบบนักดนตรีคนนั้นโดยหุ่นยนต์ของโอลาฟ เคิร์นมีพื้นฐานมาจากการนำน็อตสปริงหกตัวเรียงเป็นแนวยาวแทนนิ้วมือคนโดยมีกลไกที่จะมีการดีดกลับเส้นสายกีตาร์เมื่อได้รับคำสั่งผ่านพิโมโลนิเซอร์โว สองศูนย์สี่ศูนย์ แผงวงจรควบคุมไฟฟ้าพร้อมกับตัวควบคุมเซอร์โวโดยเซอร์โวเป็นมอเตอร์ขนาดเล็กที่ควบคุมน้ำหนักและตำแหน่งออกแรงได้อย่างแม่นยำเมื่อมีการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆเข้ากับสายกีตาร์แล้วโดยตัวหุ่นยนต์นั้นจะได้รับคำสั่งผ่าน CircuitPython ระบบออกคำสั่งที่มีพื้นฐานมาจากภาษา Python ให้อ่านโน้ตเพลงผ่าน เอ็ม ไอ ดี ไอ หรือไฟล์ดิจิตอลสำหรับการประสานเสียงดนตรีก่อนแปลงเป็นคำสั่งให้น็อตติดสปริงดีไซน์คอร์ดกีตาร์เพื่อให้มีการเลียนแบบลักษณะการตีคอร์ดด้วยมือมนุษย์โดยจุดเด่นสำหรับการออกแบบอยู่ที่ต้นทุนการผลิตที่มีราคาทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐแต่ถึงอย่างไรก็ตามการปรับแต่งอุปกรณ์ต่างๆให้มีจังหวะการตีคอร์ดที่แม่นยำและสอดคล้องกับการตีด้วยมนุษย์จนทำให้โอลาฟ เคิร์นต้องใช้เวลาถึง สิบหก ปีจนได้เห็นการเล่นตามที่ปรากฏบนสื่อออนไลน์ถึงแม้ว่าจะมีคำถามจากสังคมออนไลน์ว่าเหตุใดจึงไม่พัฒนาหุ่นยนต์ให้เล่นกีตาร์ได้แต่กลับเลือกเป็นเพียงตัวช่วยในการตีคอร์ดซึ่งคำถามดังกล่าวนี้ทำให้โอลาฟ เคิร์นได้ให้คำตอบว่าสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดก็คือการเล่นกีตาร์ในจังหวะและโน้ตที่ยากและซับซ้อนให้ง่ายและสนุกมากขึ้นไม่ใช่การสร้างหุ่นยนต์เล่นกีตาร์ทั้งหมดแต่อย่างใด โดยล่าสุดบริษัท Hover Camera ในประเทศสหรัฐอเมริกาได้มีการพัฒนาโดรนบินถ่ายภาพเซลฟี่ Hover Camera เอ็กซ์ วัน ที่มีการเคลื่อนไหวอย่างคล่องแคล่วพร้อมมีการติดตั้งกล้องถ่ายภาพที่มีความละเอียดสูงเพื่อเป็นการตอบโจทย์ผู้ใช้งานที่รักการเซลฟี่เป็นชีวิตจิตใจโดยโดรนบินถ่ายภาพเซลฟี่ Hover Camera เอ็กซ์ วัน มีการออกแบบให้มีขนาดเล็กพกพาสะดวกและมีโครงสร้างขนาดความยาว หนึ่ง นึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร ความหนา สามสิบเอ็ด มิลลิเมตร และมีความกว้าง แปดสิบหก มิลลิเมตร และมีน้ำหนักเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัม โดยระบบขับเคลื่อนมีการใช้ใบพัดพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็ก สี่ ชุด มีการติดตั้งกรอบป้องกันการกระแทกของใบพัด โดยโครงสร้างสามารถพับเก็บได้ และทำการกางออกพร้อมใช้งานภายใน สาม วินาที โดยตัวโดรนนั้นรองรับการควบคุมผ่านแอปพลิเคชัน ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS และ Android แต่ถึงอย่างไรก็ตาม โดรนบินรุ่นนี้ก็สามารถใช้งานโดยไม่จำเป็นต้องใช้สมาร์ทโฟน หรือรีโมทได้ด้วยเช่นเดียวกัน โดยผู้ใช้งานเพียงกดปุ่มเลือกโหมดการบินรูปแบบต่างๆ บนตัวโดรนบินได้โดยตรง ตัวอย่างโหมดการบินและการทรงตัวกลางอากาศที่ยอดเยี่ยมหลายรูปแบบเช่น การบินลอยตัวนิ่งๆ เพื่อถ่ายภาพ การบินหมุนเป็นวงกลม รอบตัวผู้ใช้งาน การบินถอยห่างออกจากผู้ใช้งาน การบินขึ้นในแนวตั้ง และการบินตามผู้ใช้งานที่วิ่งหรือปั่นจักรยานอยู่ และนอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์อื่นๆที่น่าสนใจเช่น การตรวจสอบตำแหน่งเป้าหมาย การล็อกเป้าหมายที่แม่นยำ การถ่ายภาพมีความเข้มคมชัดสูงสีสันสวยงาม แม้จะเป็นพื้นที่มีแดดจัดสูงมากกว่าปกติ โดยความละเอียดสูงสุดของวิดีโอจะอยู่ที่ สองจุด เค สามสิบ เฟรมต่อวินาที ระบบป้องกันการสั่นของภาพสำหรับความละเอียดของถ่ายภาพอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล หน่วยความจำของโดรนมีขนาด สามสิบ กิกะไบต์ รองรับการถ่ายทอดสดวิดีโอแบบเรียลไทม์ผ่านเครือข่าย Wi-Fi แบบไร้สายระยะทางไกลสุดไม่เกิน สามสิบ เมตร ในส่วนของแบตเตอรี่นั้นเป็นแบบลิเธียมขนาด หนึ่งพันห้าสิบ มิลลิแอมป์ชั่วโมง รองรับการบินต่อเนื่องนาน สิบเอ็ด นาที โดยปัจจุบันบริษัท Hover Camera อยู่ในระหว่างการระดมทุนบนเว็บไซต์ Indiegogo ซึ่งเป็นเว็บไซต์ระดมทุนเพื่อพัฒนาสิ่งประดิษฐ์และเทคโนโลยีใหม่ๆชั้นนำของโลก และเปิดให้ผู้ที่สนใจสามารถสั่งซื้อโดรนบินถ่ายภาพเซลฟี่ Hover Camera เอ็กซ์ วัน แบบล่วงหน้าได้ในราคา สามร้อยยี่สิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสี่ บาท สินค้าพร้อมจัดส่งให้กับลูกค้าผู้สั่งจองภายในเดือนมิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสาม นี้ โดยบริษัท TuSimple ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทเทคโนโลยีรถบรรทุกไร้คนขับที่มีความทันสมัยที่สุดในโลก โดยมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ซึ่งมีการใช้รูปแบบการพัฒนาเป็นการติดตั้งระบบควบคุมที่แปลงให้รถบรรทุกธรรมดา เป็นรถบรรทุกไร้คนขับได้ จนสามารถเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ ของสหรัฐในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และภายในปีเดียวกัน ประสบความสำเร็จในการทดสอบรถบรรทุกไร้คนขับเต็มรูปแบบครั้งแรกของโลก ซึ่งมีการทดสอบในสหรัฐอเมริกา โดยตัวระบบควบคุมจะประกอบไปด้วยกล้องที่มีความละเอียด แปด ล้านพิกเซล จำนวน สิบสอง ตัว และกล้องสแกนพื้นที่ หรือที่เรียกว่าไลดาร์อีก สาม ตัว และมีการติดตั้งเรดาร์สแกนวัตถุรอบตัวรถจำนวนอีก ห้า ตัว โดยทั้งหมดทำงานผ่านกล่องควบคุมกลางที่ภายในจะมีชิปของ NVIDIA ที่มีการออกแบบมาเพื่อการประมวลผลระบบไร้คนขับโดยเฉพาะ ส่วนรถบรรทุกที่ใช้ในการทดสอบในญี่ปุ่นนั้น ทาง TuSimple จะมีการร่วมมือกับผู้ผลิตรถบรรทุกภายในญี่ปุ่น ก่อนจะมีการติดตั้งตัวระบบควบคุมที่มีความสามารถขับขี่อัตโนมัติในระดับที่ สี่ จากทั้งหมด ห้า ระดับ ซึ่งสามารถตัดสินใจสั่งการเองได้ทั้งหมดในสภาพแวดล้อมที่เตรียมไว้โดยปราศจากการแทรกแซงของมนุษย์ได้โดยสมบูรณ์เช่น บนทางด่วนที่มีตัวแปรอย่างมนุษย์หรือทางแยกน้อย โดยการทดสอบรถบรรทุกไร้คนขับจะวิ่งบนทางด่วนสายโทเมที่มีการวิ่งอยู่ระหว่างกรุงโตเกียวไปทางเมืองนาโกย่าและจบที่เมืองโอซาก้าโดยมีการควบคุมตรวจสอบผ่านกล้องและเซ็นเซอร์บนทางด่วนโดยตัวรถบรรทุกไร้คนขับทุกคันจะมีการควบคุมผ่านระบบเครือข่าย ห้าจี ตลอดเส้นทางด้วยความเร็วระหว่าง หกสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามป้ายกำหนดความเร็วบนทางด่วนแต่ละช่วงแต่ไม่ได้มีการเปิดเผยระยะทางในการทดสอบเอาไว้โดยบริษัท TuSimple เป็นหนึ่งในบริษัทที่เข้ามาขยายกิจการในญี่ปุ่นมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด และเริ่มทดสอบหลังจากที่ญี่ปุ่นได้อนุญาตให้มีการทดลองใช้รถบรรทุกไร้คนขับบนทางด่วนสายโทเมเพื่อเตรียมรับยุคผู้สูงอายุที่ขาดแคลนแรงงานในปี สองพันยี่สิบสอง โดยจะเปิดทางด่วนคู่ขนานกับสายโทเมเดิมเพื่อรองรับรถบรรทุกไร้คนขับภายในปี สองพันยี่สิบสี่ และจะมีการอนุญาตให้เปิดธุรกิจการขนส่งไร้คนขับภายในปี สองพันยี่สิบหก ที่จะถึงนี้ต่อไป โดยลักษณะกังหันลมดังกล่าวนั้นมีลักษณะภายนอกเป็นกระถางต้นไม้ที่เรียกว่า Power Pot Plant ซึ่งมีการผลิตจากวัสดุกลุ่มพลาสติกโพลิเมอร์ชีวภาพที่มาจากพืชด้วยเครื่องพิมพ์สามมิติพร้อมลักษณะใบพัดกังหันที่ไม่ใช่แบบใบพัดทั่วไปแต่มีความคล้ายคลึงกับพุ่มดอกไม้ที่เป็นแฉกแปดแฉกพร้อมฐานวงกลมยกขอบรองรับการใส่ก้อนหินเพื่อถ่วงน้ำหนักโครงสร้างตัวกังหันลมทั้งส่วนฐานและส่วนใบพัดสามารถยกได้ด้วยคนเดียวการเชื่อมต่อระหว่างสองส่วนจากการเหล็กยึดสี่เส้นรอบจุดกลางใบพัดเชื่อมเข้าด้วยกันและเมื่อกังหันลมเริ่มมีการหมุนพลังงานไฟฟ้าที่ผลิตได้จะถูกสะสมภายในแบตเตอรี่ที่อยู่ส่วนฐานของกังหันระหว่างกันเมื่อถึงเวลาช่วงกลางคืนเซ็นเซอร์จะสั่งการให้เปิดหลอดไฟฟ้าที่ติดตั้งภายในส่วนฐานเช่นกันลอส สตีเวนซึ่งเขาเป็นอาจารย์ผู้พัฒนา Power Pot Plant โดยเขามองว่าการใช้เครื่องพิมพ์สามมิติสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนั้นมีข้อจำกัดในเรื่องของขนาดและความซับซ้อนในการพิมพ์แบบเลยเปลี่ยนมาเป็นการสร้างสิ่งที่มนุษย์เข้าใจและเข้าถึงได้ง่ายซึ่งกระถางกังหันลมตัวนี้เขาเชื่อว่าจะเป็นนวัตกรรมที่ผสานระหว่างความสวยงามธรรมชาติและเทคโนโลยีเข้าด้วยกันแต่ถึงอย่างไรก็ตามทางผู้พัฒนาไม่ได้ระบุว่า Power Pot Plant มีการรองรับความแรงลมสูงสุดที่เท่าไหร่รวมไปถึงยังไม่มีการทดสอบการใช้งานในเงื่อนไขต่างๆอย่างเป็นทางการซึ่งงานวิจัยดังกล่าวนี้ได้รับการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยวิกตอเรียแห่งเวลลิงตันซึ่งตั้งอยู่ในประเทศนิวซีแลนด์ซึ่งเขาเป็นอาจารย์ประจำที่นั่นแต่ถึงอย่างไรก็ตามการทำกระถางต้นไม้ที่เป็นกังหันลมในตัว ยังเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการสาธิตการสร้างวัสดุที่มีผลกระทบกับธรรมชาติที่ต่ำในระดับอุตสาหกรรมเท่านั้น ซึ่งยังไม่มีการระบุถึงกำลังไฟฟ้าที่ผลิตได้ และยังรวมไปถึงผลการทดสอบด้านความแข็งแรงของวัสดุชีวภาพที่นำมาใช้ทำกังหันลมด้วย Eco Runner เป็นชื่อของโครงการสร้างต้นแบบรถยนต์พลังงานไฮโดรเจน เพื่อทำการสร้างสถิติวิ่งไกลที่สุดในโลก จากนักศึกษาเนเธอร์แลนด์ และประสบความสำเร็จด้วยระยะทางประมาณ สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปดจุดห้า กิโลเมตร โดยตัวรถยนต์นั้นมีชื่อว่า Eco Runner สิบสาม ซึ่งมีลักษณะภายนอกคล้ายกับจานบินหรือ ยู เอฟ โอ ที่ปรากฏอยู่ในภาพยนตร์ แต่ตัวรถนั้นถูกยืดให้ยาวขึ้น เมื่อมองจากด้านข้าง และคล้ายกับหัวกระสุนเมื่อมองจากด้านบน เพื่อทำการลดแรงต้านอากาศให้มากที่สุด โดย Eco Runner สิบสาม สามารถทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยตัวรถนั้นมีประตูสองด้านสำหรับขึ้นลงที่นั่งคนขับเท่านั้น โดยตัวรถได้สร้างสถิติบนสนามทดสอบรถอิมมิงเดนของค่ายรถเดมเลอร์ในประเทศเยอรมนีเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา ด้วยการเติมเชื้อเพลิงไฮโดรเจนทั้งหมด ห้าร้อยเก้าสิบ กรัม และใช้เวลาเกือบ สาม วันเต็ม ในการวิ่งจนเชื้อเพลิงหมด และทำการสร้างสถิติระยะทางวิ่งไว้ที่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปดจุดสี่ห้าหก กิโลเมตร โดย Eco Runner สิบสาม เป็นการทำลายสถิติโลกในปีก่อนหน้าของตัวเอง จากการใช้ Eco Runner สิบสอง วิ่งด้วยระยะทาง สองพันห้าสิบหก กิโลเมตร โดยมีผู้สนับสนุนหลักเป็นโตโยต้า ซึ่งเป็นแบรนด์รถที่พยายามผลักดันการใช้พลังงานไฮโดรเจนกับรถยนต์มากที่สุดในโลก Eco Runner ซึ่งเป็นโครงการสร้างต้นแบบรถยนต์พลังงานไฮโดรเจน ที่มีการรวบรวมนักศึกษากว่า ยี่สิบสี่ ชีวิต จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีเดล ซึ่งตั้งอยู่ในเนเธอร์แลนด์ มาทุ่มเทพัฒนาและแข่งขันเพื่อสร้างสถิติกว่า หนึ่ง ปี โดยมีเป้าหมายเป็นการรณรงค์กระตุ้นให้หันมาใช้พลังงานสะอาดสำหรับยานพาหนะ